สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม มาชมบรรยากาศการแข่งขันกีฬาของตาดิกา ที่บ้านบูแมนะครับ หมู่หนึ่งตำบล ยี่งออำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะฮะ ซึ่ง ในขณะที่ผมถ่ายวิดีโอนี้เป็นช่วงหลัง วันลายอนะครับ ก็ทาง ที่ตาดิกาแห่งนี้ก็ได้จัดกิจกรรมกีฬาขึ้น ซึ่งผมก็ได้ทราบมาว่าปกติแล้วจะจัดในทุกๆปีหลังลายอ แต่พอช่วงโควิดระบาดก็เลยทำให้ งดการแข่งขันกีฬา ไปประมาณสองปีนะครับ ปีนี้โควิดเริ่มซาก็เลยได้จัดกีฬาขึ้นนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่า มีเด็กๆแล้วก็ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับมาร่วมการแข่งขันกีฬานี้ด้วยนะฮะ รู้สึกว่าทางชุมชนนี้จะ เน้นเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัวมาด้วยนะฮะ ก็จะแบ่งเป็นสามสีนะครับสีแดงสีเหลืองสีเขียวนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทางหน่วยเรากำลัง จัดสถานที่จัดตำแหน่งยืนนะครับในการมอบของ เพื่อร่วมกิจกรรมซึ่งทางหน่วยเราก็ได้เตรียมพวก น้ำอัดลมขนมพวกนี้มาร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะ ก็เป็นการสร้างสัมพันธ์ระหว่าง ทหารกับ ประชาชนชุมชนในพื้นที่นะครับที่เราปฏิบัติงานด้วยนะ ก็เป็นการ สร้างสัมพันธ์ อีกอย่างหนึ่ง ของหน่วยทหารเรานะครับ
ในในกิจกรรมในครั้งนี้ครับเขาบอกว่าเขาจัดทุกปีหลังลายอแต่ว่า สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเว้นเพราะว่า โควิดเขาเลยไม่ได้จัดปีนี้เขาเลยเพิ่งมาจัดอีกในรอบ สองถึงสาม ปีนะครับ แต่ละพื้นที่บางทีเขาก็ไม่ได้จัดกีฬาสีครับมันมันมันแล้วแต่ แล้วแต่ที่แล้วแต่หมู่บ้านเขาจะจัดยังไง แต่แต่กิจกรรมนี้จากที่ดูคือเหมือนเขาให้ นอกจากเด็กๆที่เรียนตาดีกาแล้วก็จะมีพ่อแม่ผู้ปกครอง ลุงป้าน้าอาอะไรพี่ๆอะไรเนี่ยมาร่วมกิจกรรมด้วยครับก็จะเห็น มีผู้ใหญ่ที่ใส่เสื้อ หลากสีเหมือนกัน สามสีเนี่ยเพื่อมาร่วมกิจกรรมเด็กๆเหมือนอาจจะประมาณว่าเด็กๆก็เล่นกีฬาส่วนหนึ่งผู้ใหญ่ก็เล่นกีฬาอีกส่วนนึง ตอนนี้เราก็ มอบของแล้วก็กล่าวเปิดพิธีเล็กน้อยเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้ก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาของ ตาดีกานะฮะทางตาดีกา ไม่รู้ว่าเป็นกีฬาอะไรก่อนหลังแหละเดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ก็เป็น แม่ครัวที่ว่าเขาทำอาหารเลี้ยงกันในวันนี้นะครับ <laughs> นี่พ่อครัวหล่อสุดแล้ว อันนี้หัวหน้าเลยใช่ไหมหัวหน้าพ่อครัว หัวหน้าอ๋อ อันนี้ทำทำกี่เมนูครับ มีมีอะไรบ้างครับ ข้าวต้มกับข้าวหมก ข้าวหมกเนื้ออ๋อ อันนี้คือทีมแม่ครัวเขาจะทำ ข้าวหมกเนื้อแล้วก็ข้าวต้ม เพื่อ เลี้ยงผู้ที่มาร่วมกิจกรรมครับผม ขออนุญาตครับ โอ้ อันนี้ข้าวต้มเหรอครับ อ๋อ กำลังเดือดเลย
เอาเลยกำลังเดือดบัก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 
<laughs> เดี๋ยวผมถ่ายอินเสิร์ตไปเรื่อยๆนะ <laughs> เอาเลยเด้ พี่แป๊ะ
นี่ชมรมแม่บ้านสัมพันธ์ของของหมู่บ้านนี่แบบถ่ายๆหน่อยก็ได้เป็นกำลังกำลังใจให้แม่บ้านนะ
อ๋อ ได้อันนี้คือชมรมแม่บ้าน
อ่า
สัมพันธ์
อ่าแม่บ้านสัมพันธ์ของของที่นี่
อ๋อโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้น
อ่าเวลาเวลานั่นไปก็จะได้นั่น
ขึ้นตัวหนังสือให้ด้วยนะ อันนี้เป็นช่อง I am navy ทหารพรานใต้ครับ I am navy ทหารพรานใต้
อันนี้เป็นการ
YouTube ด้วยแล้วก็เพจ ชื่อเดียวกันนี่แหละไปติดตามได้ เขาเดินไปทางไหน เดี๋ยวเราไปดู บริเวณจุดปล่อยตัววิ่งมาราธอนนะผมไม่รู้ว่าเขาปล่อยมาหรือยังหรือยังไง อาแบเขาปล่อยตัวมาแล้วเหรอครับ เขาเขาปล่อยตัวมาแล้วเหรอ อ๋อปล่อยแล้ว อ๋อ เขาเขาวิ่งมาทางไหนทางนี้ใช่ไหมครับ อ๋อโอเค คือตรงนู้นเป็นจุด ที่เห็นอู้ใกล้ๆผมไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ ที่เด็กๆกำลังวิ่งมาน่ะคือจุดปล่อยตัววิ่งมาราธอนนะฮะ อ่า แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคนแรกก็จะเริ่มมาแล้วผมขอดักอยู่ตรงนี้แล้วกัน เมื่อกี้ไปถ่ายบริเวณแม่ครัวเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกรอบนึง อ่ารู้สึกว่าน้องเสื้อเหลืองคนนี้ก็จะเป็นคนแรกนะที่วิ่งมาวิ่งมาราธอนนะครับ มีผู้ใหญ่ด้วย อันนี้ก็กองเชียร์ คนที่สองที่เป็นเด็กนะครับ วิ่งมาแล้ว แล้วก็กำลังตามมาอีกเยอะเลย ก็จะเป็นเด็กโตนะครับ ครบสามสีเลย ไปเด้สู้ๆถึงแล้ว ดูจากสภาพถนนนะครับสภาพดินโอ้โห โคลนนะครับเพราะฉะนั้น เท้าเปล่าน่าจะดีสุด ไปเลยเด้ไปใกล้ถึงแล้วแล้วไปเลยไปเลย โอเคเดี๋ยวผมไปดักอยู่ข้างหน้าทั้งหมดแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นเหมือน ผู้ใหญ่นะครับที่วิ่งเข้ามา เมื่อกี้ผมมาถ่ายไม่ทันนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยเดินเดินคุยสาวมา ไม่ถ่ายถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนไหม ดอนเดินคุยสาวมา <laughs> เนี่ยเนี่ย ก็คือเขาปล่อยตัวจากตรงนี้ไปตรงนู้นไปกลับก็น่าจะประมาณสองกิโลครับ มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆอ๋อก็ต้องชูสองนิ้วสู้ๆ
ไปครึ่งทาง นิ้วค่ะสู้
<laughs> ตอนนี้เด็กๆก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ อู้ เด็กเหนื่อยไหม สู้ๆ ไปเลยเด็กไปเลย ทุกคนก็ทยอยเข้าเส้นชัยกันแล้ว อะไรวะ อืม คือจริงๆแล้วกิจกรรมในครั้งนี้มันเป็นการเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันกีฬาต่างๆเหล่านี้มันมันไม่ได้แบบต้องแข่งกันชนะเอาเป็นเอาตายอะไรไงครับก็เหมือนแบบ แค่ มาร่วมกิจกรรม กับลูกๆหลานๆนะครับกับชุมชนมันก็มีความสุขแล้วนะครับทุกคนจะเห็นรอยยิ้มทุกคนนะเวลาวิ่งเข้าเส้นชัยเนี่ย คือเขาไม่ได้ต้องการที่ว่า จะต้องชนะที่หนึ่งอะไรนะครับก็ร่วมกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยครับโดยเด็กเล็กๆก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ไปกลับน่าจะสองกิโลนะ ยิ้มหน่อยเด้บ๊ายบาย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  ครับ ก็กำลังส่วนใหญ่ก็จะเข้าเส้นชัยกันแล้วแหละ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไป ชมกิจกรรมอื่นต่อเลยครับผม ต่อไปเดี๋ยวผบ.ร้อยจะทำการมอบรางวัลเป็นเงินรางวัลนะให้กับน้องๆที่วิ่งเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งถึงห้านะครับ ก็ เตรียมกันสดๆเลยนะครับ อืมอันนี้ได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่ห้าเหรอ โอ้ เออถือว่าเร็วแล้ว อ๋ออันนี้ในส่วนของผู้หญิงไงอ๋อ หนึ่งถึงห้าของผู้หญิงแล้วก็หนึ่งถึงห้าของผู้ชายเนาะ อ๋อ อันนี้อันนี้ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย <laughs> เนี่ยอาเบต้องตัดเนี่ยต่อท้ายนู่นน่ะ เอาเอาที่หนึ่งของผู้ชายเอา ของผู้ชายจะได้หนึ่งร้อยนะครับ ที่สอง ที่สองได้ห้าสิบบาท
และนี่ก็เป็นการมอบเงินรางวัลให้กับน้องๆ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งทางเราเองก็ไม่ได้เตรียมมาก่อนด้วย ก็พอดีเห็นกิจกรรมน่าส่งเสริมเรา โดยผู้กองเราเองก็เห็นความสำคัญก็เลยมอบ เงินเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ ร่วมกิจกรรมนะครับ
อันนี้น่าจะเป็น กีฬาอะไรไม่รู้นะเหมือนจะให้ทหารกับ ชาวบ้านเล่นด้วยกันนะครับ ดูผู้นับโดยผู้กอง เออ เออตอนนี้ อาแม่เขาเล่นกีฬาอะไรครับเนี่ย
Ah, dia oh ni nak ah boleh kita tengok
ฟุตบอลใส่ผ้าสโลง
budak nak main tak
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
Bola ke dua ni. Ah, bola ke dua bola
อ๋ออ๋อเอาอันนี้ผูกด้วยไหม
ไม่ไม่ผูก
ไม่ไม่
ไม่ผูก
อ๋อวิ่งเตะบอลเลยระหว่างทหารกับ ประประชาชน
ประชาชน
อ่านี่ทีมงานทหารเรา แค่คิดก็สนุกแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ เราก็แจกแจกน้ำให้กับเด็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบอลต่อ คุณผู้ชม รับชมคลิปมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมรู้สึกยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกได้นะตอนนี้ก็คือว่า ชุมชนแห่งนี้นะครับ รู้สึกมีความรักความสามัคคีกันอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ ดูแบบ ดูให้ความร่วมมือไปทุกอย่างเลย หน่วยของเราเป็นหน่วยทหารที่มาร่วมกิจกรรม ทางชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือ พูดคุยเป็นกันเองผู้กองเราทหารเราเองก็ แบบเป็นกันเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นกันเองแหละมันทำให้เราแบบเข้ากันได้ง่ายนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู การเตะฟุตบอล ระหว่าง ทหาร กับ ชาวบ้านนะครับ ก่อนที่ว่าชาวบ้านเขาจะเล่นกิจกรรมกันนะครับ และกีฬาที่จะได้ชมต่อไปนี้คือการเตะฟุตบอลที่ เป็นการเตะฟุตบอลระหว่างชาวบ้านกับทหารนะครับ โดย ทั้งสองทีมจะใส่สโลง ผมก็ไม่เคยเห็น ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะสนามถนนก็อาจจะลื่นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ฝนก็โปรยเม็ดนะครับแต่ฝนก็ยังไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้นะครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับที่ทางตาดีกาได้เชิญหน่วยทหารเรามาร่วมเตะฟุตบอลกัน โดยจะสังเกตเห็นว่าทั้งสองทีมนั้นจะใส่โสร่งในการเตะฟุตบอลนะครับ ทีมทหารเรานำทีมโดยผู้กองไพลินอินสอนนะครับส่วน ทีมชาวบ้านจะนำทีมโดยท่านอิหม่ามประจำมัสยิดบูแมนะฮะ ก็ เตะท่ามกลางสายฝนนะครับยังมีสายฝนตกมา โปรยปลายอยู่เรื่อยๆนะฮะ การ เตะฟุตบอลโดยการใส่โสร่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่คล่องตัวเท่าไหร่นักแต่แต่มันก็เป็นกิจกรรมที่เราไม่ได้เน้นเรื่อง ความแพ้ชนะนะครับแต่เราเน้นเรื่องความ มีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานทหารกับประชาชน ก็ทั้ง ในสนามเองและนอกสนามก็เฮฮาสนุกสนานกันไปนะครับ เพราะบางทีเราก็วิ่งลื่นด้วยนะตอนนี้เราก็พักครึ่งแรกแล้วนะฮะ ฝนก็เริ่ม โปรยเม็ดหนักขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ กีฬาของเราก็ยังดำเนินต่อไปนะ เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นกีฬาเก่งมากเลยนะครับ โอ้เราโดนยิงไปอีกแล้วนะฮะ เพื่อนๆคงจะอยากรู้ใช่ไหมครับว่าสกอร์การแข่งขันเป็นยังไงนะ ผลก็คือทีมทหารเราแพ้ไปสี่ต่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นการร่วมสนุกสนานกันนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลแพ้ชนะอะไร และคู่ต่อไปจะเป็นของเด็กๆนะครับที่จะเตะต่อจากเรา
เมื่อสักครู่ผลการแข่งขันฟุตบอลของเรานะฮะก็ ทีมทหารของเราแพ้ทีมชาวบ้านไป สี่ต่อหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าสนุกสนานเฮฮากันไป และตอนนี้ก็คือเป็นการแข่งขันของน้องๆนะครับระหว่างสีแดงกับสีเขียว ก็แข่งต่อจากคู่ของเรานะฮะ เดี๋ยวผมก็คงจะ ให้ชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ระหว่าง น้องๆสีเขียวกับสีแดง นี่สีเหลืองก็มาดูลาดราวนะ บรรยากาศข้างสนามก็สนุกไม่แพ้กันนะครับ ข้างใน ทั้งในสนามและนอกสนามก็เฮฮากัน อุ้ยโอ้ยังสวยเลย ก็ตอนตอนนี้ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่แล้วสกอร์เท่าไหร่แล้ว ยังยังยังศูนย์ศูนย์นะโอเค
ครับและนี่ก็เป็น ภาพกีฬาบางส่วนนะครับที่ผมได้ นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬา ตาดีกาบ้านบูแมนะฮะ ก็คงจะไม่ได้เอามาให้ชมทุกชนิดกีฬานะครับเพราะว่าวันนี้เราก็มีภารกิจอื่นที่จะต้องไปทำต่อเหมือนกันนะฮะ นี่ก็เป็นกีฬาแชร์บอลนะครับสำหรับน้องๆผู้หญิง
Ah, Saya, ah, saya akan kepada merah. Ah, merah, ah, betul. Ah, boleh satu bola.
กีฬาแชร์บอล
Jadi apa apa ni? Ah, tak ah, tidak berbalas. Ah, hujan, ah, hantar eh, kawannya. Ah, kawan lagi pada merah. Ah, merah hantar pada ah, tidak berbalas juga. Ah, boleh pada warna hijau lagi.
ตอนนี้ฝนตก ทุกคนก็เข้าร่มกันแล้ว กิจกรรมอื่นก็คงจะอาจจะหยุดไว้ก่อนนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมาแล้วครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม